ดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริงจากพื้นขึ้นไปในแนวดิ่ง 10 เซนติเมตร หรือ 0.1 เมตร ด้วยความเร็วคงที่ บันทึกค่าของแรงดึงจากเครื่องชั่งสปริง และระยะทางที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ แขวนคาน ซึ่งคือไม้เมตร ที่ตำแหน่งบริเวณกึ่งกลาง โดยให้ไม้เมตรยังคงอยู่ในแนวระดับ ให้ตำแหน่งนี้คือจุดหมุน แขวนถุงทราย โดยให้ห่างจากจุดแขวนไม้เมตร 20 เซนติเมตร เกี่ยวเครื่องชั่งสปริงกับเชือกที่ผูกกับไม้เมตร ห่างจากจุดที่แขวนไม้เมตร 20 เซนติเมตร ที่ด้านตรงข้ามกับถุงทราย ดึงเครื่องชั่งสปริงให้ไม้เมตรอยู่ในแนวระดับ ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่ง 10 เซนติเมตร หรือ 0.1 เมตร บันทึกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง และระยะที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ เปลี่ยนตำแหน่งของเครื่องชั่งสปริง โดยขยับเครื่องชั่งสปริงให้ออกห่างจากจุดหมุนมากขึ้นทีละ 10 เซนติเมตร อย่างน้อย 3 ตำแหน่ง ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่ง 10 เซนติเมตร บันทึกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง และระยะที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ เปลี่ยนตำแหน่งของเครื่องชั่งสปริงอีก 10 เซนติเมตร ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่ง 10 เซนติเมตร บันทึกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง และระยะที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ เปลี่ยนตำแหน่งของเครื่องชั่งสปริงอีก 10 เซนติเมตร ออกแรงดึงเครื่องชั่งสปริงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่ง 10 เซนติเมตร บันทึกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง และระยะที่เครื่องชั่งสปริงเคลื่อนที่ เปรียบเทียบแรงในการดึงถุงทราย โดยออกแรงดึงโดยตรงกับออกแรงดึงคานที่ตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้ถุงทรายเคลื่อนที่ในระยะทาง 10 เซนติเมตรเท่ากัน พบว่าการดึงโดยใช้คานอาจใช้แรงน้อยกว่า และยิ่งระยะที่ออกแรงอยู่ห่างจากจุดหมุนมากขึ้น จะยิ่งใช้แรงน้อยลง เมื่อคำนวณงานในการดึงถุงทรายให้เคลื่อนที่ขึ้นในแต่ละครั้ง พบว่ามีค่าเท่ากัน และเท่ากับงานในการดึงให้ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นโดยตรง
จากกิจกรรมจะเห็นได้ว่า ยิ่งเราออกแรงที่ตำแหน่งห่างจากจุดหมุนในแนวตั้งฉากมากเท่าไหร่ คานก็จะช่วยผ่อนแรงมากขึ้นครับ และในทำนองเดียวกันกับพื้นเอียง ค่าของงานในการยกแต่ละครั้งจะเท่ากันหรือใกล้เคียงกันครับ คานนี้นะครับนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกร ชะแลง รถเข็นดิน ที่เปิดขวด ซึ่งต่างก็ช่วยผ่อนแรงครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่ายิ่งเราออกแรงห่างจากจุดหมุนมากๆ ก็จะยิ่งผ่อนแรงครับ เช่นในกรณีของชะแลง ถ้าเราออกแรงกดที่ปลายชะแลง จะยิ่งผ่อนแรงมากกว่ากดที่ชะแลงใกล้กับจุดหมุนครับ เอาละครับ มาดูเครื่องกลอันที่ 3 กันครับ ก็คือ